เห็นยัง นั่น นั่น วนใส่ วนใส่ เร็วดิ ซ้ำดิ เร็วดิ เร็วดิ ก็ดังจริง อุ้ย กัด กัด อุ้ย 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 วนน้ำใส่ วนน้ำใส่ แต่เบี้ยมันทำ อุ้ย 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 วนน้ำใส่ เหนียวอ่ะ อุ้ย กัดแล้ว กัดของใคร กัดของใคร โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โห โดน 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 โอ้โห โดน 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปลาชะโด ตื่นเต้นจังเลย โอ้ย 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 ปลาชะโด เฮ้ย ปลาตาโด
สวัสดีครับน้าๆ นะครับ วันนี้นะครับ ห้วยลำพอกนะครับ นี่ครับน้าแชมป์ครับผม
สวัสดีครับ
น้าเป้าครับผม
ครับ
นี่คนหนึ่งนะครับ โอริโอปลาหลุดครับ นี่ครับ วันนี้มาสี่คนนะครับผม ฝนตกครับ หลังจากฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราไปตีคอกกันนะครับ เห็นเล็กๆ เลยนะครับผม จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ โอ้ย น้าเป้า ตีด้วยเด้อ
ไว้ ไว้
เฮ้ย ผมเดินไกลให้ นี่ 550 เอาหวดไป
อะไรเนี่ย ดอนเลย โอ้ เข้าป่า เปลี่ยนเหยื่ออีก
โอ้ย เอ้า โอ้
ปลากัดเหรอ
กูเลยงึดเลย เอาเหยื่อจุ่มน้ำอีกเลย โอ้ ตายเลยทีนี้ หนอนยับเตอ
โอ้ เดี๋ยว ใช้ไปเถอะ
หายจริงว่ะ อุ้ย เห็นแล้ว นู่นอยู่ในสาหร่าย ตีดิ
ไหนอะ
นี่ไง
ไกลไหม
นี่ไง ใกล้ๆ เลย
นี่เหรอ
เออ
เนี่ย
ไม่ใช่ หัว หัว นี่ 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 เห็นยัง เห็นฝ้ามั้ย เห็นยัง นั่น นั่น
เห็นแล้ว ตาม ตาม
วนใส่ วนใส่ เร็วดิ ซ้ำดิ เร็วดิ เร็วดิ ตี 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 อือ ปลาจิบก็ดังยิ่ง อุ้ย กัด กัด ปลาจิบก็ดังยิ่ง อุ้ย กัด กัด
ไม่ ไม่ใช่พี่ มันตกใจ
ฮะ ไม่ตกใจว่ะ
ตีถูกที่เหรอ
มันอยู่มุมนู้นเลยอะ
โอ้โห
ทำไมไม่ดันใส่กล้องวะสวัสดีครับ
ขอก่อนอะ ขอก่อน
ของก็ไหน
ก็ขอก่อนดิเนาะ ไม่แชมป์เนาะ
เฮ้ยกูอยากโดนเลย
ขออะ ตี โอ้โหเอ็ดขึ้นมือว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ดูหอยแชมป์เนาะ
ปลาจิบดีจังวะ ตี
ไหนวะ
ไม่เห็น
เฮ้ยจริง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 พี่ไม่โกหกหรอก
ขึ้นมาตอนที่มึงตีซี่แต่กูเฉมเลยมึง
กลัวโดนหัวกัน ตีแม่นๆเลยรอบนี้
ให้แต่มันเห็นแหละผมยังไม่เห็นเลยนี่
มีมองตรงนี้ไหม
ยุงมากัดอีกสัก
ตีเห็นยัง เห็นยังเห็นยัง
อ๋อเพิ่งเห็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันนี่อูฟ้า ในของผมวะ พอดู
เอาขวาเหรอ
ผมพูดมากเลย
สายตากูไม่ดีวะ
แก่ไง
กูจีเห็นก่อนเขาแน่เลย ขอก่อนได้ไหม
ขอแล้วเหรอ
ไว้
ดูโทรศัพท์มากอย่างนี้แหละตี อุ้ยแม่ง อุ้ยอุ้ยวันน้ำใส่วันน้ำใส่ แต่เวียมันคำอุ้ยอุ้ย
อุ้ย กูนับเลยผมพี่เอาพี่รุ่นน้อง
ตาม
โอ้อะไรวะ
โอ้
สวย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  โดนดิถ้าไม่หาย
โดนกูแน่สัตว์
แล้วระบาดเหยื่อกันงงไป
ตี จิบด้วยอุ้ย
ไกลแท้
อุ้ยวันน้ำใส่ ทำไมเอาอ่ะ อุ้ยกัดแล้วกัดของใครกัดของใคร
ผมบอก
ของพี่เปล่า
ดูเต้นป่ะ
มันของพี่ของผมอะ
ทำไมกูไม่ทันเขาทีวะ
แล้วทำไมมันไม่
ทันไหมเชื่ออุ้ยไปอยู่ที่อื่นไป ไว้
เฮ้ย
ตีปุ๊บ
ยัง
มึงอย่าเพิ่งให้คนอื่นตีก่อนมาเอา
ตีนู่นไงตีเร็ว
ไหนวะ
โอ้ทำไมกูสั่นวะ เอ้า
ไหน
ยังซ้อม
โอ้
บอกมึงถึงไกล
ตีนู่นนู่นนู่นไปบัวตีตีแล้ววะ
ไหนไหนวะ
บัวเขียวเถอะเออช่องนั้นแต่เถอะมานี่หน่อย
ดูซ้ายดูซ้ายซ้ายเห็นไหมอุ้ยไม่ถึงไอ้สันดานเป็ด
เดี๋ยวใช้ไหมพี่ไม่
สู้ๆ
อยู่ในสายตาแล้วแต่ไม่มี
ไว้ เปลี่ยนนอนบ้างไอ้เหี้ย
หัวใจตึกตึกตึก
เหี้ยหัวใจกูจะช็อกแล้วนี่
หัวใจ ตึกตึกตึก
เหี้ยหัวใจกูจะช็อกแล้วนี่
อย่าโยกอย่าโยกโยกเดี๋ยวปลาตื่นหรอก
โอ้ยยืนบังดิมึงนั่งดิ
ผิดกูอีก
มึงนั่งดิ
เดี๋ยวถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
เนี่ยแถวนี้เลย
พอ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 
น่าจะมาซ้ายแล้ว
นั่งนั่งนั่งขอร้องนั่งนั่ง
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
มองไม่ค่อยเห็นวะ
ตี สวย สวยเฮ้ย เฮ้ย หลุดอีกอู้ หลุดลึกลึกครู เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องเหยียบไปเนี่ย
เฮ้ย
เปิดการแม่งได้สัส
เปิดการเลยเหรอ มอเตอร์ไกด์ติดอีก
อะไรบ่อยจังวะ
เริ่มเดือดเริ่มกินเยอะว่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อน
เฮ้ยป่วยป่วย โอ้ย กูเหนื่อยแล้วเนี่ยไอ้สัส
อย่าตื่นเต้น
ทำใจให้ผ่อนคลาย ไหนวะไหนวะ จังหวะนี้พี่ต้องบิน
เดี๋ยวแม่ง อุ้ยมันตบอ่ะ มันขึ้นแบบบึ๊บเริ่มโดนตะขอแล้วมึงเอ้ยแต่ตะขอเปิดนะ
เอออย่าเพิ่งพูด กัดแล้วแหละมึงอะตัดช้า เมื่อกี้ปลายบัวนี่น่าจะมานี่แหละไม่งั้นก็ไปเนี่ย แถวๆนี้แหละแถวๆบัวนี่แหละ ตี สวย
เฮ้ยถึงเว้ย
ถึงเหรอ
ถึงกัน
สวยดิ ขอโทษได้เปล่า
โอ้ย
ขอโทษได้เปล่า
โอ้ ยไม่ถึง
เฮ้ยหัวยังไม่ลงเลย
อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้วโอ้โห
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ย้อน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  โอ้โห
ไหว
ย้อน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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาชะโดตื่นเต้นจังเลยโอ้ย ปลาชะโดเฮ้ยเกาะค้าง
เกี่ยวข้างเหรอ
เกี่ยวค้าง
อุ้ยปลาตบ
ได้แล้วล่ะ
เฮ้ยครับปากโธ่
นะนี่ปลาอะไรครับ
ปลาตาโด
โอ้ยโอ้ย เลว
เฮ้ย
เดี๋ยวผมเอาตัวเมียครับเดี๋ยว
เอา ขอบคุณและขอบคุณหลายๆ
บ่อยบ่อย
หนึ่งแต้ม
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรวะ
โดนแล้วเฮ้
โอ้
ย
อะไรวะ
โดนแล้ว
ทำไมตีไม่ถึงอ่ะเออ
ตีตีนู่น
โอ้
อุ้ยโดน
โอ้มันออก
โดนโดนแน่อุ้ยขึ้นตามนู่นตาม โอ้โห
มองไม่เห็นจริงๆมองไม่ทันอ่ะ
โอ้โหน่าโดนอ่ะปล่อยจมนี่
นั่นเสียบรถเสียบรถ
เดี๋ยวขับรถไปใกล้ๆไม่ผมมาอ้อมดักแบบเผื่อต้อนมันออกไง ตีสวย
ไม่ช้าว่ะ
โอ้โดนโดน โอ้โห
พี่จะอยู่ก่อนผม มัน
เดี๋ยวติดตีต้องบัวต้องบัว
ขวางกัน
เห็นยังเห็นยังเห็นยังติดบัวเลยเออนั่นแหละเห็นยังแชมป์ป่าตามมันตามมันเลยช่องนั้นแหละ
ไม่เห็น
เนี่ยที่มันเคาะน่ะ นี่ครับผม
เอาตัวเสื้อไหม
เย็นแล้วครับ
ฮะ
นี่ครับเย็นแล้วครับลมเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ น้าเป้านะแชมป์ครับแล้วก็น้าโอริโอปลาหลุดครับผมแต่วันนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวโอ้โห
ได้ปลาอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไลฟ์ FC ไปหน่อยเหมือนเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก่อนจะจากลากันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีเยอะ
เห็นยังโอ้เห็นยัง คิดว่าออกง่ายเหรอฮะผมเชื่อพี่ ลองดูอ่ะ ลองดู เย็ด ไอ้พวกนี้ชอบกลางไหล วะอีวะอี เย็ด ไอ้พวกนี้ชอบกลางไหล วะอีวะอี